นี่เราเราเข้ามาไม่กี่นาทีเราทำเซิร์ฟเขาพังวันละสองส่วน เราทำเซิร์ฟเขาบึ้มไปละสองรอบ ได้เห็ดฟรี
ลองดูโซโลอ่ะเอ้ยนี่ไงอีเวนต์มาแล้ว เนี่ยถ้ามันขึ้นกลางจอในเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟ warning อะคือ challenge มาเว้ยแต่ได้เวลเยอะมากถ้าฆ่าถ้าช่วย เวลเพิ่มสิบเลย
อย่างแรกเลยเราออกจากป่านี้ให้ได้ก่อน
ตัว
<laughs> เราได้แกะอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระต่ายกระต่ายพี่จริงกระต่าย กระต่ายโดนไล่กัด เอ้า ง้าว เสียง Enderman เฮ้ยหมา หมาเราไม่มีกระดูกอะหมา เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียง skeleton อ๋ออาหารฟรี ไม่ drop อาหารให้กูอีก เอ๊ะได้ยินเสียง skeleton มันอยู่ไหนวะน่าจะอยู่ได้ได้เลยเราไม่น่าเรายังไม่ลงไปตอนนี้หรอกเราไม่มีไม้ เราจะเดินออกไปที่นี่เราค่อยไปหาอาณาเขตใหม่อยู่ฮ่า sugar cane ขอบคุณครับ ก็คือได้เผื่อมีใครมาขโมย อุ้ยมีผู้เล่นคนที่สองเข้ามาอะไรวะ ฆ่าหมูเลย เฮ้ยไม่เราตัดไม้ ป๊อกหนึ่ง แล้วเราก็คราฟตัวคราฟกับสติ๊ก หลังนั้นเราก็จะมีขวานใช้กัน เรียบร้อย อุ้ย แอดมินเชี่ยเดี๋ยวนี้เขามีเยอะกันเดี๋ยววะ ฮ่าฮ่าหมูฟรีตรงนั้นไม่หมูอีกเอาเนื้อมานี่ แฮะกูมีเนื้อสิบสี่อันกูรวยแล้วอะไรอ่ะหนีออกจากป่ามาเจอป่า ตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออกแต่ว่าจะเข้ามาทำอะไรในเซิร์ฟนี้ดี อาจจะมาอยู่เฉยๆก็ได้มั้งอาจจะไม่ได้ทำอะไรเข้ามาหนึ่งวันแล้วก็หรือถ้าเกิดมีเพื่อนเข้ามาก็อาจจะมาเล่นต่อได้มั้งแต่เพื่อนไม่น่าเล่นหรอก ไหนๆก็มีหินเราแวะเข้าเราแวะไปขุดหินหน่อยละกัน ทีนี้เราก็ได้หินแล้ว แอดมินลงมาตีกันไหม อะไรอะเขาล่าสุดเขาจะเปิดศึกกับแอดมินซะแล้วเดี๋ยว dead player อยู่เนี่ยอยู่ ปัก อย่างนี้เข้าข่ายกวนตีนไหมอะ เราเราหวังว่าเราจะได้ออกจากป่าในเร็วๆนี้นะ ตรงนั้นมีถ้ำ หวังว่าจะมีฐานให้เรานะ เอ่อ เอาจริงดิ ไม่มีฐานเลยเหรอ อะไรกันถ้ำไม่มีฐาน พระโอมืดอีกแล้ว เราไม่มีเตียงครับเตียงก่อน พระอาทิตย์ตกนี่มันสวยดีจริงๆเลย เอา เฮ้ย ให้กูนอนสิ เออ เฮ้ยเขาไม่นอนกันจริงเหรอ โอเคงั้นเราขนของออกเดินทางเลยละกัน ก่อนไปเราคราฟขวานก่อน ไม่งั้นเราไม่มีอาวุธแน่โอเคไปเดินทางกันต่อแล้วผมก็ได้กลับมาที่ป่าสปูซอีกรอบหนึ่ง อะไรกันเนี่ย เกมนี้มันเล่นตลกกับผมเหรอหุ้ยเกือบละ ถ้าเมื่อกี้ผมไม่รอดกลับมานี่บอกเลยว่าได้ไปเจอหน้าแอดมินแน่เฮ้ยทาน กับ creeper โอเคตรงนี้มีเหมืองเราจะปักหลักลงที่ ลงไปที่นี่เลยดีกว่า ขอทานหน่อยครับ มันผมได้ยินเสียงตัวอะไรเดินนะ แตกหนึ่งผมว่าแล้วไม่ไปผิด มันต้องเดินมาหาจริงๆด้วย ดีนะผมยังได้ถ่านมาตั้งสองอันเขานอนกันสามคนแล้วแต่ผมนอนไม่ได้คลิปซอมบี้ลายล้อมไปรอบตัว นอน เอ้า เฮ้ย ผมไม่ให้ทุกคนนอน อืมอืมอืม อืม ไม่นะอาหารหมดโอ้ยไม่จริงไม่จริงอ่ะเราควรไปไหนดีตอนนี้ เราไม่มี ที่ที่ปลอดภัยเลย เราไม่อยากออกเซิร์ฟอะ เป็นวิธีเป็นมันเป็นการตัดสินใจที่เยี่ยมมาก ลามะ อันนี้แอดใช่ไหม แอดซัน เอ็ม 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 <laughs> ไอ้ตาจ้าไม่อยู่แล้ว ถ้าผมตายผมมาเจอหน้าเขาแน่เลย ฮะวิธีแก้ปัญหาที่ชาญฉลาดที่สุด นั่นก็คือ ใช่แล้วครับการฝังตัวเอง แค่นี้มันก็หากูไม่เจอแล้ว แปะ <laughs> เขาตามตื่นมาหาผมอะ เราเรา <laughs> เขาตามมาผมทำไมอะ เขาตามมาผมทำไมอะ มีใยเหรอ อู้ ขอบคุณครับ คือเขามาให้ของผมเหรอ ไปแล้วไปอยู่แล้วกู <laughs> ไก่สามตัวเขาตามผมมาทำไมอ่ะ ฮะ เขาจะให้ผมไปอยู่อาณาจักรเดียวกันเหรอ เฮ้ยบอบอลาวา เฮ้ยอะ มาอีกแล้วแต่ผมไม่มีกระดูก แอดมินไม่ได้เดินตามตัวผมมาใช่ไหม เออ แอดกำลังทำผมกลัวนะ เออ เออเออ เขาตามผมมาทำไมอ่ะเขาจะมาหาบ้านผมอ่ะ หรืออะไรอ่ะ ตามมา เขาจะพาผมไปไหนอ่ะ เขาจะพาผมไปฆาตกรรมป่ะเนี่ย ผมยังไม่มีเหล็กเลยอ่ะเอาไงดีวะ เราแบบเราอาจจะหันหลังเราหนีไปเลยไหม อยากเล่นอยากเล่น เขาอาจจะพาเราไปอยู่ในบ้านก็ได้นะ พาเราไปสร้างบ้านอะไรอย่างงี้ เฮ้ยเฮ้ย อ๋อทุ่งหญ้าแพน โอ้ ใช่ป่าวะหรือเปล่าวะ เฮ้ยทุ่งหญ้าแพน แบบไม้ลอยได้ อุ้ยเขาให้เราสร้างบ้านที่นี่โอเค อันนี้บ้านใครวะ ผมว่ามันต้องมีวงจร redstone อย่างแน่นอน แน่นอนว่าเราจะเราจะไม่สร้างบ้านแบบคนทั่วไป นี่อ่ะ ประตูยางงี้ ประตูยางงี้มันน่าสงสัย เราสำรวจบ้านเขาหน่อยดีกว่า นี่บ้าน ฟาร์มเห็ดส่วนรวม ส่วนรวม ก็คือใครจะมาก็ได้อันนี้สายลาวฟ้าอันนี้ที่ปั๊มลาวา อันนี้ฟาร์มโกเบอรี่อ๋อฟาร์ม cobblestone อ่า Nether Nether wart หลุม creeper เอ้ยไม่หลุม snowman มีชื่อไหมไม่มีชื่อ แล้วก็ sugar cane ส่วนรวม นี่แน่ ว่าวันหลังจะมาเก็บผลผลิตนะครับ อันนี้เป็นเตาย่างอาหาร ตรงนั้นมีหออะไรไม่รู้ มีฟาร์มวัว อันนี้บ้านใครแต่ใครก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็ไม่เคยมา เฮ้ย เสร็จพร้อมกันสิบสองอันเลยเหรอ เวอร์ เอ้า แอด อันนี้ เอิ่ม บ้านใครอะ เราไม่ยุ่ง นี่เรามา หอประภาคาร หอประภาคาร อุ๊ย ดีนะเขาสร้างไม่สูงไม่งั้นตาย ประตูเนเธอร์สร้างในบ้าน เขาไม่รำคาญเสียงเหรอ อืม แถวๆนี้น่าจะเหมาะนะ อ๋อ ตรงนี้เป็นหลุม น่าจะเหมาะอยู่ อืม อย่างแรกเลย อุดก่อน ซ่อมรูก่อน แล้วค่อยขุดใหม่ เราจะได้มองภาพรวมออกว่าเราควรจะสร้างบ้านเป็นยังไง เดี๋ยวนะ ถ้าเขามีสลาม สลามพิสตัน งั้นแปลว่า เราจะ เราจะได้ไปขอสลามเขามาใช้ได้ เชี่ย ไอเดียดี แต่ดีหมดแล้ว แล้วกูก็ไม่มีที่นอนอีกแล้ว ใช่ ไม่มีแกะเลย ถ้ามาเป็นเวอร์ชันเก่าๆนี่ก็ดีนะ แบบขนแกะสีอะไรก็ได้ทำเตียงได้หมด ออกมาเป็นสีแดงหมด ผมไม่มีดินเหลือแล้วอะ อืม นี่แหละบ้านผม เดี๋ยวเราจะทำ ทำให้มันกลายเป็นหลุมใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวผมจะขุดลงไปลึกๆเลยทำเหมือนเหมืองแต่ไม่ใช่มันคือบ้าน ปักไฟไว้จะได้รู้ว่านี่บ้านคน ต่อมานี้ปุ๊บ เอ่อ ก็ขุดลงไปต่อไป อุ้ยเหล็ก เรารอดแล้ว แต่เราไม่มีถ่าน รู้เรื่อง หนึ่ง สอง สองก้อนเอง อะไรวะ โคตรเกลือเลย อ่ะ มีเหล็กอีก ไหน ได้แค่เนี้ยโอ้โห ถ้าจะขนาดนี้ไม่ต้องให้กูก็ได้ ดูแล้วผมจะทำบ้านแบบไหนดี จะทำบ้านแบบที่เคยทำ เวลาตอนเล่นกับเพื่อน มันจะเป็นบ้านขั้นบันไดนี่แหละ ขุดลงไปจนสุดเลย แล้วห้องมันก็จะอยู่ประมาณนี้ ข้างๆก็เป็นกล่อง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 ไป กูได้ดีแล้ว เสร็จกู สงสัยผมต้องขยายพื้นไม่ก็ขยายเพดานวะ เราจะไว้วางบันได มันจะเป็นบ้านที่เป็นทางลงเหมืองไปในตัวด้วย ใช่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 ทางลงเหมือง แล้วเราก็ต้องใช้ภาระที่ขุดเยอะขึ้นอีก น่าจะเอาหินแกรนิตมาทำ pickaxe ได้เนาะ เราจะเอาระดับนี้ละกัน อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัว craft แล้วก็ เตาเผา ของคลาสสิกของคู่กัน แล้วก็สองอันนี้จะเป็นกล่อง อ่ะ เปิดไม่ได้ ชิปหาย ฮ่า อาร์ ไอ พี ฐานนะฮะ โอ้โห รถแรกจากแถม งั้นเอาใหม่ เอาพวกนี้ไปข้างล่าง แปลกๆนะ เกือบตายแล้วกู นี่บ้านกูเป็นแหล่ง spawn monster ใช่ไหมเนี่ย ของไม่จำเป็นก็เข้าไปอยู่ในนี้ให้หมดเลยนะจ๊ะ จ๊ะ จ๊ะ เอา เอาเกมเด้ง โอเค เก็บเหล็กต่อ แล้วก็ เราจะเอาห้องไว้ตรงนี้แหละ ตรงข้ามกันเลย เราจะเอาห้องเราไว้ประมาณนี้ สักขั้นหนึ่งแหละ เอาไว้ต่ำๆหน่อยแล้วกัน เซฟกว่า สงสัยเราคงจะได้ไปตัดไม้กันสินะ ป้อง นั่น เราเคยถึงเวลาไปตัดไม้แล้วสินะ เพราะว่าเช้าแล้ว เริ่มจากการตัดต้นไม้พิการนี่ก่อนเลย อ้าว เมื่อกี้แอดมินผมเหรอ หรือว่าเมื่อกี้ที่ผมเห็นมันไม่ใช่แอดมิน เอาแล้วไง เรื่องสยอง เรื่องสยองในเซิร์ฟ Minecraft ฮีโร่บาร์อาจจะมีจริงก็ได้ ไม่ใช่ละ ไปเลยที่ขุดหินยิงยาว โอ้โห เออ ไม่มีอะไรนั่นแหละทุกคน ผม ไม่มีอะไรจริงๆ pickaxe เต็มกล่อง ไม่รู้เหมือนกันมาอย่างไง โอ้อะไรว่ามาขุดห้องแต่ไม่ได้หินเลยได้แต่แกรนิต สงสัยเราคงได้สร้างห้องด้วยแกรนิตแล้วสินะ หินแกรนิตก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สวยนะ ตอนนี้เราจะขุดไว้เพื่อทำผนัง ดูทรงเราคงได้เอาแกรนิตมาทำเป็นบันไดแน่เลย เดี๋ยวนะ ฮ่าฮ่า ชิบหายแล้ว <laughs> ทุกคนไม่สังเกตแล้วใช่ไหม ถ้าเราจะวางบันไดเนี่ย ผมจะเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ว่าเราก็ต้อง เรา <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้อง เราต้องขุดบันไดเพิ่มอีกช่องหนึ่ง เยี่ยม เอา หมด นี่แกรนิตผมหมดกล่องแล้วเหรอ นี่เราใช้หินได้คุ้มค่าจริงๆจะพอไหมหนอ พอ แต่พื้น ไม่พอ งั้นเดี๋ยวพื้นเราจะใช้เป็น สโตนบิก ผมไม่มีฐานเลย แล้วไม้ก็เพิ่งเอาไปแปลง ไม่เป็นไร เราจะฝากความหวังไว้กับไม้แปดไม้แปดอัน เออ เอออะเกมเด้งอีกแล้ว โอเค เรายังได้ของคืน เราจะรีบทำให้มันเสร็จแล้วเราจะรีบเบิ่งออกจากที่นี่ทันที เออ ลืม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  เฮ้ยหมู ทำไมไม่เป็นแกะ ฮะ ทำไมไม่เป็นแกะ ส่งเขาไปเกิดใหม่นะครับ ขอให้ชาติหน้าเกิดเป็นแกะ เฮ้ย ฟ้าประทานให้มากำเนิด ให้แก่ชื่อวชิรธรรมสาธิต ไม่ใช่ละ เฮ้ๆทีนี้ผมก็มีเตียงนอนสักที เฮ้ย มีหลุม creeper อย่างนี้ เราต้องมาขุดต้นไม้เก็บงาน เราจะได้เอาไม้พวกนี้ไปเผาเป็นถ่าน โดยที่เราไม่ต้องทำถ่านเอง Genius อ่าผมมองหน้ากูทำไมฮะ หาเรื่องเหรอ ฮะ แกะ มึงหาเรื่องกูเหรอ ตีตึด อาจริงผมก็ฆ่าทุกตัวแหละ ไม่เว้นว่าเป็นใคร เพราะผมต้องการอาหาร ผีหลอก มาจากไหนอ่ะ กูตัดไม้อยู่ดี ผีหลอกเฉยเลย เออ ขอแต่ละทำไมมันตายบ่อย ฮ่าฮ่ากลับบ้านเรารักเราอยู่ เพราะโอถ่านจะหมดแล้ว ขออีกสองก้อนได้ไหม แล้วก็เอา เอา เอาไม้นี้ไปเผาแล้วกัน แน่เกือบวางแล้ว หมดอีกแล้วอะไรวะ หมดไวหมดไว ดูแลเราจะเผาอาหารยังไง โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลา ฮ่าเรามีบริการเตาย่างอยู่ เตาย่างบ้านฝั่งกันนู่น โอ้โห กองทัพหมา กองทัพหมา อันนี้กองทัพปลา ไม่ชัวร์เคยได้ผมมาปลูกมันเริ่มโตแล้ว หรอ น่าจะเอาเนื้อเน่าไปย่างได้เนาะ จากเนื้อเน่ากลายเป็นเนื้อสุก อ๋อ อันนี้คือบ้านเขา เฮ้ย มาอย่างนี้ เอ้า เอ้า นี่ เตรียมมาแบบครีเอทีฟ เอาล่ะ ทีนี้เราต้องมาคิดแล้วว่าระบบตรงนี้เราจะทำยังไงดี ตอนนี้ที่ผมคิดไว้ในหัว คืออยากทำให้ redstone ดันออกมา แล้วก็ดันขึ้นไป แต่ว่า ทำยังไงดี ขอจะทำบ้านเป็นอะไรวะ ให้ทำพื้นให้บอ ฮะ เห็นจะสร้างบ้าน อีกสองอัน โอเค บ้านเสร็จแล้ว บ้านเราเสร็จแล้ว จบสักที